จะนอนแล้ว อันนี้ <coughs> มามะคนดีบอกพี่สักคำดูดูจะจะไกวคว้า คว้าเธอเท่าไหร่คว้าจิกมามาสิจ๊ะ มาหาพี่มาเธอมานอนกับพี่สิจ๊ะ มาเร็ว มาหรือไม่มา เดี๋ยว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  จะเคิร์ฟเราปะเนี่ยดูครับ
แม่จะหลับ แต่มือนี่กระตุกตลอด
ดูดูมือมือเขามือเขา ดูนิ้วเขาอาเจี๊ยบอาทิจ๊ะน้องน้องสาวสมมติเจอน้องเจอผู้หญิงนะว่าไงจ๊ะ อ่า อ่าไปอ่าอ่าทำพี่อะไรโอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว นอนนอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูขาครับ หัดนอนหงายครั้งแรกนะวันแรกก็นอนหงายได้แล้ว นะอ่าเดี๋ยว ก็ว่าขอ ดูดูสังเกตนะ มือข้างนี้นะสองมือนะมันจะกวัก นะเดี๋ยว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 ก็จะทำยก กึบ กึบกึบกึบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้แกล้งนะมันเป็นอาการ ชึบชึบ เหมือนมือเนี่ยเป็นแต่ก่อนนี่เป็นแบบจราจร
กวักเรียกรถ
นะกวักกวักว่าโดน โดนรถชนตาย เกิดอุบัติเหตุ นะฮะ รู้สึกว่านะจะมีปลอกแขนด้วย นี่ถ้าอ้วนนะโอ้โหพี่ว่า ดูดีมากหล่อมากดังเลย กี่เดือนเนี่ยกี่เดือนจะอ้วนนะ เราดู ลูบไปเนี่ยข้างในเนี่ยเนี่ยเจอแต่ขดไส้ <laughs> นี่อะไรอ่ะ ฮะ ตัวนี้อะไรอ่ะฮะ ฮะนี่อะไรอ่ะนี่คนอะไรอ่ะ เนี่ยเหมือนเหมือน เดี๋ยวเดี๋ยว ตรวจตรวจไหนขอตรวจได้ป่ะ
นั่นตัวเมียไหมพี่
มันตัวผู้
นี่มีนม
ตัวเมียเหรอตัวตัวเมียตัวผู้ตัวผู้
เนี่ย
เนี่ย
ไม่ใช่ ว่า มีนมอย่างเงี้ยเนี่ยนมนม
ไม่รู้สองเพศหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตัวเมียมันจะไม่มีตรงนี้
ไม่รู้ไม่แน่
เนี่ยเนี่ยใครอ่ะ เจียวอ่ะ
ไม่รู้แต่มันมีนมด้วย
แมวสองเพศ อ่ะตัวเมียมันจะไม่มีนะ
แต่ตัว
อ่าแต่พี่ก็แปลกใจเหมือนกันนะพี่ก็ดูว่าเป็นเพศผู้เพศเมีย ไอ้ตรงนี้มันก็มีเหมือนเนี่ยไส้ เนี่ยกระดูก นับซี่โครงมีกี่ซี่โครง นี่นี่ก้อนอะไรกัน เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยก้อนอะไร
ระวัง
อ่ะไม่เชื่อลองจับเดี๋ยวความรู้สึกก็แบบ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่กำลังมาตรวจไส้แมวใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเรากดตัวไส้แมวกด กดดู เดี๋ยวเรา มันบอกมากเลย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก่งเก่งเก่งสู้เดี๋ยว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  รู้เรื่องแล้วแกล้งนอนแล้วนะเดี๋ยวกดลมให้มันนวดนวดนะอ๋อ โอ้โหเส้นชีพจร ดูดู ดูกดท่านี้ยิ่งนอนแบนราบใหญ่เลยนะ สี่สิบองศาเหมือนยืนอะกระต่ายนะ เคยเคยเคยเห็นเคยเห็นแมวที่มันแบะได้อย่างงี้ป่ะ อ้า นะฮะ แมวตัวไหนแบะขาได้กว้างขนาดนี้ไม่มี อ่าเดี๋ยวอีกเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวครับลุบลุบลุบอายอายทำอายทำอายทำปกหน้า ไม่ต้องมาเขินไม่ต้องมาเขินเปิดหน้าเลยอ่าอ่าอ่า ทำไมทำไมดูดู ดูนะดูนะว่าเขาผ่านได้เท่าไหร่ เดี๋ยว โอ้ไม่ยอมแล้วโดรู้เรื่องว่าแซวอ่าไม่แซวก็ได้ นี่ นะอืมเออได้แซวก็ได้ เออไม่ต้องเขินหรอก เขาดูเขารู้กันทั่วโลกแล้ว เป็นนักแสดงไม่ต้องอายหรอก นี่มันขนอะไรวะเนี่ย ฮะนี่มันไส้ เอ้ยมันขี้นี่หว่า ฮะ นี่มันไส้ขี้นี่หว่าเนี่ยอ่ะไส้ใหญ่เนี่ยก้อนแข็งๆเนี่ยนั่นแหละ โอ้ ก้อนขี้อยู่ตรงนี้ อ๋อถ้าสังเกตนะแมวเนี่ยลำไส้ท่อขี้นะฮะเนี่ยยาวๆอย่างเงี้ยนะฮะคือก้อนแข็งๆเงี้ยฮะ เนี่ยฮะคือ ลำไส้ลำไส้ใหญ่นะฮะที่มันเป็นท่ออุจจาระเชื่อมไปตรงตูดนะฮะ เดี๋ยวดูแล้วฮะดูนะครับเนี่ยคือนี่คือแมวทุกตัวจะอยู่ทางทางซ้ายหรือขวานะ
ทางขวา
ขวานะ ขวานะอ่าอยู่ทางขวาเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมก้อนก้อนอุจจาระนะฮะมูลอุจจาระแข็งๆเงี้ยเนี่ยเนี่ยแล้วเขาก็ไม่รู้สึกแบบ เป็นถ้าแมวตัวอื่นนะฮะก็จะถ้าโดนปุ๊บดีก็จะดิ้นปั๊บเลยนะอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเหมือนเขาพร้อมที่จะแบบ
มันตายแล้วด้วย
<laughs> เหมือนพร้อมที่จะถ่ายนะฮะแต่ยังไม่ไม่ยังไม่ถึงเวลาก็ไม่เร่ง
มันตายแล้วเลยเฮ้ย
ตอนนี้ตายแล้วไปโดนจุดสำคัญตายแล้ว อ้าว สังเกตดีๆนะฮะเหมือนหนูไหมฮะหนูย่าง นะหนูอ้าวหนูหนูอันนั้นนั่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 นสลังเฮโยหน่อยเนี่ยสลังเฮโย สลังเฮโยโอไฮโยโอไฮโย แย่จริงแย่จริงแย่จริงเลย ดูดูไส้แต่สนใจไส้มากเลยแต่ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ เนี่ยตับหรืออะไร
อย่าไปกดแรง ระวัง
เนี่ยกระดูกอ่อนมากแล้ว เหมือนเนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งนี้จะปอดยาว ฝั่งเนี้ยแล้วฝั่งนี้จะ ไม่มีปอด ปอด นะกระดูกเขา ดูจะนอนไปฝั่งนี้มากตรงนี้กระดูกตรงนี้เป็นกระดูกกระดูกผอมมากเลยเห็นไหมเห็นกระดูกไหม เนี่ยเนี่ยผอมเนี่ยเนี่ยกระดูกเป็นเส้นเส้นเส้นเนี่ย โอ้ดีนะที่รอดมาเจอกันได้เนี่ยดูดูดูขนไส้ ที่เป็นไส้เป็นขน ที่ว่ามันเป็นไส้ลำไส้อักเสบเนี่ยอดอดมันอดมานาน อ่ะพอยัง